ปวดกระดูกกรดไหลย้อนภูมิแพ้ ช็อกโกแลตซีสต์ทำไมเป็นเยอะอย่างนี้ล่ะฮะ
ค่ะ คือมีความรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นแล้วก็เลยเอามารวมไว้หมดเลย
อ๋อท่านให้มรดกมาด้วย
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
นะครับแล้วก็ไม่ปฏิเสธท่านเลยฮะ
อ๋อไม่อยากปฏิเสธนะคะ
เป็นคนไม่ชอบปฏิเสธคนนะฮะ
รักคุณพ่อคุณแม่มากใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> อะอะไรมาก่อนมาหลังครับมีปวดกระดูก
ที่มาก่อนเพื่อนเลยนะคะเพราะว่าที่เป็นสาเป็นมะเร็งมาก่อนนะคะ
ครับครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่ผ่าตัดแล้วนะคะ
เป็นที่ไหนครับมะเร็ง
เป็นที่มดลูกค่ะ
มะเร็งมดลูกนะครับ
ค่ะ หลังจากที่ผ่าตัดแล้วก็เริ่มต้นก็จะเริ่มเป็นภูมิแพ้ค่ะ
ครับ
ค่ะภูมิแพ้มาก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีอาการเขาเรียกว่าปวดหัวบ่อยขึ้น
อืม
ค่ะมีหน้ามืดบ้างเป็นบางครั้ง
อือฮึ ครับ
ค่ะแล้วก็เริ่มด้วยจากอาการที่บอกว่า คือเป็นคนที่ทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาเหมือนกันนะคะก็มีในเรื่องของกรดไหลย้อนด้วย
อืมอืม ตามมา
ใช่ค่ะ
แต่ฟังดูแล้วเนี่ยผมว่าไอ้กรดไหลย้อนไอ้ปวดกระดูกกับหน้ามืดอะไรก็ตามมันยังสู้มะเร็งไม่ได้เลยนะฮะ
แล้ว <chuckles> ค่ะใช
มะเร็งตอนนั้นนี่ขั้นไหนฮะ
่ ช่วงนั้นขั้นแรกค่ะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าที่เราทราบเพราะว่าลูกเนี่ย4
ขั้นแรก
ขวบแล้วเราต้องการมีลูกอีกคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะก็เลยไปปรึกษากับคุณหมอว่าเราก็ไม่ได้ทานยาคุมทำไมเราไม่มีลูกอะค่ะ
อืม
คุณหมอก็ตรวจนะคะคุณหมอบอกว่าปีกมดลูกมันตีบอะค่ะ
อือฮึ
ก็ต้องมีการที่บอกว่าต้องใช้เขาเรียกว่าใส่สีเข้าไปใช่ไหมคะ
ฉีดสี
ใช่ค่ะเพื่อที่จะไปขยาย
อ่าฮะ ครับ
ค่ะทีนี้ คุณหมอถามว่าตั้งแต่มีบุตรเนี่ยเคยตรวจมะเร็งปากมดลูกไหม ก็บอกว่าเราไม่เคยตรวจเพราะเราเองก็ไม่ทราบอะค่ะ
อืม ครับครับ
คือไม่ทราบว่าเราจะมีโอกาสที่จะเป็นเพราะว่า อยู่แต่บ้านเนี่ยค่ะเพราะว่าพอมีลูกแล้วเนี่ยคือแฟนก็ให้อยู่กับบ้านดูแลลูกอย่างเดียวเพราะงั้นเราเลยมีความรู้สึกว่าอาหารก็ทำทานเองคือทุกอย่างเราทำเองหมด
อืมอืมอืม อ่าปลอดภัยละ
ใช่ค่ะคือมั่นใจมากว่าเราคงไม่เป็นอะไรกับใครหรอก
อืม ครับ
ค่ะแต่ทีนี้พอนานๆเข้าเนี่ยก็คือพอไปตรวจเสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่าให้ลองตัดชิ้นเนื้อไปเช็คก่อนใช่ค่ะพอเช็คแล้วคุณหมอบอกว่ามันมีอาการที่ผิดปกติอะค่ะ
ไปตรวจดู อ่าฮะคล้ายเป็นเนื้อร้าย
ใช่ค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าพักในเรื่องการมีบุตรไปก่อนนะ
ครับ
ก็ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าเราเป็นแน่นอน
อืมอืม
ก็ถามคุณหมอว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะเราอยากมีลูกอีกคนหนึ่งเนี่ยได้ไหม
ครับ
คุณหมอบอกว่าเสี่ยงคุณหมอบอกไม่คุ้มเมื่อเรามีลูกอยู่แล้วคนหนึ่งไม่ต้องมีก็ได้
อืม พอแล้ว
ค่ะให้พอเลยเพราะว่าคุณหมอบอกว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยมันใกล้กับ
ครับ อืม
เขาเรียกว่า น้ำ เขาเรียกต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อ่าค่ะ
มีโอกาสจะลามไปต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าไวด้วย
เออ ครับ
ไวด้วย
โอ
ก็เล้ยตัดสินใจว่าพอตรวจเสร็จก็ให้คุณหมอตัดเลย
ตัดเลยดีครับดีครับเพราะว่าพอบอกเป็นมะเร็งเนี่ยดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยไม่น่าจะเหมือนเป็นคนโรคมะเร็งนะครับอ้าวละ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็จะมีอาการที่ตามมาก็คือกรดไหลย้อน
ค่ะ
มีภูมิแพ้
ค่ะ
นะครับเจ็บเจ็บกระดูกปวดกระดูก
ค่ะเจ็บ ปวดกระดูกนี่จะเป็นหลังจากที่ดูแลในเรื่องของรักษาสุขภาพมาได้ประมาณ ปีครึ่งอะค่ะ
ครับ
ปีครึ่งเนี่ยเราเริ่มมาเริ่มปวดกระดูกแล้วก็ไปให้คุณหมอตรวจอะค่ะ
ครับ
คุณหมอบอกเอ็กซเรย์แล้วตรงหมอนรองกระดูกข้อที่สาม มันดำๆอะค่ะ
อ่า อ่าฮะ
คุณหมอบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจคุณหมอบอกว่าเอางี้ละกันลองเข้าคอมพิวเตอร์ซึ่งแพง
ซีทีสแกนดู
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ราคาสูงมากซึ่ง
ครับ
สามีทำงานคนเดียวเราก็บอกว่าคงไม่ไหวอะค่ะ
ใช้บัตรประกันสังคม
อ๋อไม่ได้ค่ะ
<laughs> อ่ะว่าไงต่อครับ
<laughs> ค่ะพอไม่ได้ก็คุณหมอเขาเลยบอกว่าเอางี้ละกันเอาแบบเบาๆลงไปโรงพยาบาลรัฐบาลละกันไปศูนย์มะเร็งอะค่ะ
ครับ อืมให้เขาลองตรวจดู
ปัก ใช่ค่ะปรากฏว่าไปแล้วคิว3 เดือนตรวจ
ก็แสดงว่ายังไม่ได้ตรวจ
ไม่ได้ตรวจค่ะ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นชีวิตเราก็ใช้มาเรื่อยๆเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอะนะคะเพราะว่ามันก็หายปวดไปเราก็เออไม่เป็นไรแล้วเนาะหายแล้วนี่ค่ะ
ครับ อืมอืม
ก็เลยไม่ไปตรวจอะค่ะพอถึงคิวเราก็เลยบอกว่าไม่ขอตรวจแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอาการอะไรอีกใช่ไหมคะ
ครับ
พอหลังจากนั้นแล้ว โรคก็เริ่มมาเยอะขึ้นค่ะมาเยอะขึ้นก็เรียกว่าอาการของที่หลายๆคนเป็นทุกโรคนี่มารวมอยู่กับตัวเองหมดเลยค่ะ
อืม มารุมมาตุ้มอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดนึงครับอาจารย์ครับจากพฤติความผิดปกติในเรื่องของโรคมะเร็ง
อ่าใช่ค่ะ
เป็นต้นเหตุไหมครับหรือว่าผมสันนิษฐานอาจจะไม่ถูกต้อง ว่ามันจะมีอาการต่างๆตามมาในร่างกายของคุณมาริสา
คงไม่ใช่หรอกค่ะ คือมะเร็งนี่เป็นมะเร็งที่หมอตรวจนี่มะเร็งปากมดลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นระยะที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ใช่เนื้อร้าย
อืม
มันยังไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะ
ยังไม่ใช่เนื้อร้าย
ถ้าเขาตรวจเจอเนี่ยระยะที่หนึ่งเนี่ย แล้วก็ตัดมดลูกออกไป
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะคือตัดออกไปหมดแล้วก็ถือว่าหายเลย
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะ
อ่าฮะ
ก็ไม่น่าจะเป็นสาเหตุของอาการต่างๆที่ตามมานะคะ
ครับเพราะฉะนั้นในกรดไหลย้อนนี่ก็คือน่าจะเป็นเพราะตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
พฤติกรรมในการ
ในการรับประทานของเราด้วย
ทราบ
ใช่ค่ะทราบอยู่
และภูมิแพ้
ภูมิแพ้ก็พออากาศเย็นๆเราจะรู้สึกว่าพออากาศเปลี่ยนเราจะมีอาการเหมือนกับว่าเป็นไข้อะค่ะ
ครับ
เป็นไข้แล้วก็สลับกันว่าอากาศหนาวก็เป็นร้อนมากก็เป็น
อืม
แล้วก็จะขึ้นมาที่ตามตัวนะคะ
ครับ
เป็นผื่นหนาๆ
อ๋อฮะ
ค่ะ ด้วย
แล้วมาเริ่มบิมยังไงฮะ
เริ่มบีมด้วย ปลายปี53คือช่วงนั้นเนี่ยต้องการลดน้ำหนักเต็มตอนนี้อยากสวยเต็มที่แล้ว
คือหยุดยาก็ไม่ห่วงโรคห่วงสวย
ค่ะ คือตอนนี้ห่วงสวยเต็มที่แล้วพอไม่ไหวแล้วไงคะมันหนักมากแล้วไงคะก็เลยบอกว่า
อ่าฮะ
พี่เขาก็เลยพาเข้าสลิมอัพ
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วเข้าแล้วก็ยังไม่ลดพอดีน้องข้างบ้านนะคะ
ไปศูนย์ความงามอะไรก็ไม่ช่วย
ค่ะไม่ช่วยเลยใช้มาเยอะมากมายทุกยี่ห้อก็ไม่เชื่อค่ะ
ก็ไม่ได้อ่า
น้องเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
พี่สนใจตัวไหนพี่ลองดูเอาแล้วกันเขาให้เป็นใบโบชัวร์มาค่ะพร้อมกับซีดีหนึ่งแผ่นของอาจารย์เนี่ยค่ะ
อืมอืม ครับ มาศึกษาเอง
ใช่ค่ะพอไปเปิดดูเราก็จะอุ้ยมีลดน้ำหนักด้วยกำลังต้องการ
<laughs> อ่า
<laughs> ก็เลยตัดสินใจใช้ค่ะใช้โดยที่บอกว่าเราใช้บิมสูตรสองนะคะบิมสูตรสองก็คือตัวมิวเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ใช้มาได้หมดไปหนึ่ง24ซองเนาะหนึ่งลังสมัยก่อนเป็นขวดค่ะก็คือเรารู้สึกดีขึ้นอาการต่างๆที่เราบอกว่าหนักเลยหนักเลยเรารู้สึกเบาขึ้นเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าจากเมื่อก่อนเราจะเป็นคนขี้เกียจไม่อยากลุกตื่นขึ้นมาแบบมันจะเวียนหัวเอาขอนอนต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ อืมอืม
กลับเป็นว่าโอ้พอเราทานตรงนั้นไปแล้วเรารู้สึกสดชื่นเราแข็งแรงขึ้นใช่ค่ะไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลย ภูมิแพ้ล่ะ
รู้สึกว่าไม่เป็นไม่เป็นนะคะเพราะว่ามันหายไปเลยคือเราโดนฝน
ไม่รู้ตัวไปเลย
ใช่ค่ะคือหลายๆโรคมันหายไปโดยที่เราแบบก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่
ไอ้ปวดกระดงกระดูกล่ะฮะ
อ๋อยังมีอยู่ค่ะเพราะกระดูกนี่มันจะมีมาหนักอีกเมื่อช่วง ปีคือหลังจากที่บีมมาแล้วเต็มที่เนี่ยประมาณ7 เดือนนะคะเขามีวิ่งไล่ตามตัว
ครับ
อ่าฮะ
มีวิ่งไล่ตามตัวคือยังไงฮะ
<laughs> คือเปิดปวดจาก ขาฝาขึ้นมา
ครับ
ค่ะแล้วก็ไล่ขึ้นมา วน ลงขาซ้าย
อืม
แล้วไปหนกไปหนักอยู่ใต้ฝ่าเท้าอะค่ะ
อือฮึ
นานประมาณ3 เดือนเต็ม
ครับ
ค่ะ ที่ว่าหนักก็คือเวลาเดินต้องเขย่งเท้าอะค่ะพอเหยียบไปนี่เขาจะจี๊ดเลย
อ่าฮะ เออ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 แต่อย่างอื่นดีหมด
ค่ะ ค่ะอย่างอื่นก็ดี
คือฟังดูแล้วก็คือเรื่องของรูปร่างคงจะได้แหละฮะอาจารย์ จำได้ไหมฮะว่าน้ำหนักก่อนหน้านี้กลับมาจนถึงวันนี้
ก่อนหน้านี้เมื่อก่อน65โลแต่ว่าบวมอะค่ะ
อ๋อ
แล้วแฟนบอกว่าผิวเราจะออกเป็นเหมือนคนผิวสีเทาๆอะค่ะ
ครับ
เหมือนคนป่วย
ไม่สดใสนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผิวคล้ำ
ค่ะ
อือฮึปัจจุบันนี้ก็
อ่า ค่ะ
น้ำหนักเหลือ
เหลือตอนนี้เหลือ59 60 ยังไม่ยอมลง
โอ้ ก็ยังดีลงไปตั้ง 5 กิโลแต่ภูมิแพ้หายไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้ภูมิแพ้หายไปแล้วที่บอกว่ากระดูกที่ปวดอยู่หนัก3 เดือนตอนนี้ไม่มีอาการอีกเลยอะค่ะ